สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวแว่น Minion สามมิตินะครับ ซึ่งเราจะเอามาเปรียบเทียบกับแว่นภาคที่แล้วนะครับ ก็ Despicable Me สอง นั่นเองนะฮะ ว่าแตกต่างกันยังไงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดู อ่ะ ดูเลยแล้วกัน ถุง ก็ต่างกันที่สีนะครับ ภาคนี้ก็จะเป็นถุงสีขาวนะครับ พอมาเป็น Minion ของตัวเองแล้วก็จะเป็นสีออกฟ้าๆนิดๆนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ มาดูความแตกต่างของแว่นสองรุ่นนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าดูจากด้านบนนี่เหมือนกันเดะนี่ครับ มีปุ่มๆอะไรเหมือนกันเดะนะ วัสดุยางตรงนี้เหมือนกันเดะเลยนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็เหมือนกันหมดนะครับ ต่างนิดเดียวตรงนี้นะฮะ ก็คือช่วงจมูกนี่เว้านิดเดียว ซึ่งไม่มีผลอะไรนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหน้า ของเก่านี่นะฮะ ก็จะไหนเส้นไหน ของเก่าอันนี้ อ่า เดี๋ยวเราย้อนกลับมาก่อน ของเก่านะครับ ก็จะมีรอยเหมือนต่อตรงระหว่างแว่นนั่นเองนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ แต่ของใหม่นี่ Minion ใหม่นี่ก็จะไม่มีเลย เหมือนเป็นชิ้นเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่มีผลใดๆนะครับ โดยรวมแล้วไม่ต่างกันมากที่สายนิดเดียวนะครับ ก็คือชื่อเรื่องนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครมีแว่นเก่าแล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ หรือถ้าซื้อก็ซื้อไปนะครับ เรามาดูเฉพาะตัวของมันนะครับ วัสดุค่อนข้างโอเค เหมือนเดิมแข็งแรงนะครับ ทนทานนะครับ ตัวเลนส์นี่ก็ดูแข็งแรงสวยงามนะครับ ตอนซื้อมาก็ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะครับ สายนะครับ ก็ไม่พังง่าย เพราะรุ่นเก่าที่ซื้อมาก็เกือบปีแล้วก็ยังโอเคอยู่ แต่นิดเดียวนะฮะ ตรงที่ว่าเวลาเราเลื่อนสายตรงเนี้ย ถ้าคนที่มันไม่ค่อยคุ้นนะฮะ บางทีก็ไปดึงไปเรื่อยเลยนะฮะ แต่จริงก็ต้องเนี่ยค่อยๆดึง ดึงเลื่อนสายงงๆนิดหน่อยนะครับ อาจจะใส่แล้วไม่สบายนะครับ พอพูดถึงว่าใส่แล้วไม่สบาย ซึ่งการใช้งานจริงๆก็ไม่ work จริงๆนะฮะ เพราะว่าเวลาเราใส่เนี่ย พอมันเป็นแว่นกรอบตรงกลางมันใหญ่เนี่ย จะทำให้มองเห็นด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้ เหมือนเดี๋ยวผมลองดูนะ เดี๋ยวเวลาเราใส่ปุ๊บ ใส่ปุ๊บ เราจะเห็นอย่างเงี้ย เราเห็นด้านข้างอย่างนี้เสมอๆ เห็นไหมฮะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราใส่แว่นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งไม่ work นะฮะ และอีกอันนึงก็คือแสง มันจะลอดมาที่แถวๆนี้นะครับ แล้วพอมันลอดเข้ามาตรงนี้มีพื้นที่เยอะ มันก็จะสะท้อน มันก็จะเป็นเงาแวบๆอยู่ข้างในนั่นเอง ซึ่งใช้จริงไม่ work จริงๆนะฮะ บอกไว้ก่อน เอาใส่เท่ๆสวยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะฮะ ใครที่ชอบก็ซื้อเก็บไว้ทั้งสองรุ่น ถ้าใครที่ไม่มีตังค์มากก็ซื้อรุ่นนี้เก็บไว้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแว่น Minion